สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่องสูตรหวยไทย LOTTO นะครับ วันนี้เราก็จะนำเสนอสูตร 10 บนนะครับ 12 งวดนะครับจำนวน 3 สูตรนะครับ วิธีคิดสูตรที่ 1 นะครับ เราจะใช้หลักแสน บวกด้วยหลักหมื่น บวกด้วยหลักร้อย บวกด้วยหลักสิบ และบวกด้วยหลักร้อยท้ายครั้งที่ 2จำนวน 2 ครั้งนะครับ ในผลลัพธ์เท่าไหร่ให้บวกค่าคงที่นะครับ 3 2 1 และ 1 นะครับ สูตรที่ 2 นะครับ เราจะใช้หลักร้อย บวกด้วยหลักสิบ และบวกด้วยหลักหน่วยท้ายครั้งที่ 2 นะครับ นั้นบวกค่าคงที่คือ 6 2 2 แล้วก็ 2 นะครับ สูตรที่ 3 นะครับ เราใช้หลักร้อย บวกด้วยหลักหน่วยบนจำนวน 2 ครั้งนะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ให้บวกค่าคงที่นะครับ คือ 1 2 1 3 แล้วก็ 1 นะครับ สูตรที่ 1 นะครับคำนวณได้ 9 1 2 3 สูตรที่ 2 คำนวณได้ 7 9 1 3 สูตรที่ 2 คำนวณได้ 7 9 0 3 4 นะครับ ทั้ง 3 สูตรชนที่ 9 ตัวเดียวนะครับ ผลรางวัลออก 893 ก็เข้า 9 ที่หลัก 10 นะครับ งวดต่อมาครับ สูตรที่ 1 คำนวณได้ 3 5 6 7 สูตรที่ 2 คำนวณได้ 3 5 7 9 สูตรที่ 3 คำนวณได้ 5 7 8 1 2 ครับ ทั้ง 3 สูตรชนกันที่ 57 นะครับ ผลรางวัลออก 051 ก็เข้า 5 ที่หลัก 10 บนนะครับ งวดต่อมาครับ สูตรที่ 1 คำนวณได้ 8012 สูตรที่ 2 คำนวณได้ 6802 สูตรที่ 3 คำนวณได้ 35690 นะครับ ซึ่งก็ชน 0 ตัวเดียวนะครับ ผลรางวัลออก 404 นะครับ ก็เข้า 0 ที่หลัก 10 บนนะครับ ถัดมาครับสูตรที่1 2 4 5 6สูตรที่2 2 4 6 8สูตรที่3 3 5 6 9 0นะครับ ชน6ตัวเดียวนะครับผลรางวัลออก6 6 1เข้า6หลัก10บนนะครับ มาถัดมาครับสูตรที่1 5 7 9 8 9นะครับ5 7 8 9สูตรที่2 3 5 7 9สูตรที่3 9 1 2 5 6ครับชนที่5กับ9นะครับ ผลรางวัลออก994นะครับก็เข้า9ที่หลัก10บนนะครับ <coughs> มาต่อมาครับสูตรที่1 8012สูตรที่2 8024สูตรที่3 80145ครับชนที่8กับ0นะครับ ผลรางวัลออก303ก็เข้า0ที่หลัก10บนนะครับ มาดูงวดล่าสุดกันนะครับ สูตร ที่1คำนวณได้8012สูตรที่2คำนวณได้0246สูตรที่3คำนวณได้24589นะครับ ผลรางวัลออก422นะครับ ก็เข้าเลข2นะครับ ตัวเดียวนะครับผม มาคำนวณงวดวันที่1เมษายนกันนะครับ สูตรที่1หลักแสนคือ8นะครับ สูตรที่1 8ครับบวกด้วยหลักหมื่น9บวกด้วยหลักร้อย4นะครับบวกด้วยหลัก10คือ2แล้วบวกด้วยหลักร้อยครั้งที่2จำนวน2ครั้งครับ2บวก2เป็น4นะครับ บวก3คงที่นะครับ8บวก9เป็น17 17บวก4 21 21บวก2 23 23บวก4เป็น27 27บวก3เป็น30นะครับก็ได้เลข0นะครับ บวกเพิ่มไป2นะครับ บวกเพิ่มเป็น1ครับ เพิ่มไปอีก1นะครับ สูตรที่1เราก็จะได้0 2 3 4นะครับ ดูสูตรที่2กันนะครับ หลักร้อยคือเลข4นะครับ หลัก10บนคือเลข2ครับ บวกด้วยหลักหน่วยท้ายครั้งที่2ครับคือเลข6นะครับ บวก6คงที่นะครับ4บวก2เป็น6 6บวก6เป็น12 12บวก6เป็น18ครับ นำเฉพาะเลข8นะครับ8บวกเพิ่มไป2นะครับ บวกเพิ่มไปอีก2นะครับ สูตรที่2นะครับก็จะได้8024นะครับ ดูสูตรที่3กันครับ สูตรที่3นะครับ หลักร้อยคือเลข4นะครับ หลักหน่วยบนคือเลข2ครับบวกกัน2ครั้งนะครับ เท่ากับ4นะครับ นำมาบวก1คงที่นะครับ4บวก4เป็น8 8บวก1เป็น9นะครับ9บวกเพิ่มไป2นะครับ บวกเพิ่มไปอีก1ครับ บวกเพิ่มไปอีก3ครับ บวกเพิ่มไปอีก1ครับ สูตรที่3ครับเราก็จะได้91256นะครับ มาดูตัวชนกันนะครับ ตัวชนก็คือ2นะครับ2ชนทั้ง3สูตรนะครับ ตัวรองลงมาก็คือ0แล้วก็4นะครับ จะชนกัน2ครั้งนะครับ หลัก10บนเราก็จะได้2 0และ4นะครับ สูตรจะเดินต่อหรือไม่ไม่มีใครทราบได้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณของท่านในการรับชมตัดสินใจนะครับชอบก็นำไปใช้ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ